คือเราต้องมาดูกันก่อนว่าสาเหตุของฝ้าเกิดจากอะไร อันที่หนึ่งเลยแสงแดดเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นการสร้างเมลานิน เราก็จะเกิดเป็นฝ้าแดดถูกไหม เวลาเราแต่งหน้าแล้วเราใช้แปรง มันไม่ได้อ่อนโยนต่อผิวอะทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวมากๆเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเป็นฝ้าได้ หรือตอนนี้มีคนมาปรึกษาเยอะมากเลยนะ คือฝ้าฮอร์โมน ความชุ่มชื้นของผิว ความเต่งตึงของผิวเนี่ยสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศหญิงของเราทั้งหมดเลย ใกล้ๆหมดประจำเดือนหรือวัยหมดประจำเดือน อันนี้จะพบมากเลย เพราะมันมีการแปรปรวนของฮอร์โมนสูง อันดับแรกเลยคือในเมื่อฮอร์โมนมันไม่สมดุล เราก็ต้องปรับฮอร์โมนให้สมดุลนะคะ แต่อย่างที่บอกการใช้ฮอร์โมนเลยมาปรับสมดุลเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอีก ดังนั้นเนี่ยมันมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ อย่างที่บอกอย่างพวกสารสกัดตังกุยพวกนี้เป็นตัวที่ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ให้กลับมาเรียกว่าสมดุล เรียกว่ามันก็จะไม่เกิดการกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเม็ดสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ เราก็ยังต้องป้องกันแสงแดด เวลาออกแดดต้องมีกันแดดที่กันได้ทั้ง SPF คือ UVB แล้วก็กันได้ทั้ง UVA ก็คือ PA 3บวกขึ้นไปแบบเนี้ยแล้วก็ข้อที่ 3 คือเรื่องของการก่อการระคายเคืองบนผิวอะพอเมื่อวันที่เราฮอร์โมนเราลด ผิวเราจะเคยชุ่มชื้นมันจะแห้ง มันจะเริ่มคันเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการปรับสมดุลฮอร์โมน เราจะได้เรื่องของความชุ่มชื้นของผิวคืนกลับมา ผิวจะแข็งแรงขึ้น มันเป็นการป้องกันการระคายเคืองแล้วก่อเป็นฝ้าได้ง่ายมากกว่าปกติ